ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับรายวิชาผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมนะครับว่าเราจะมีการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับก็รายวิชานี้นะครับที่เราต้องเรียนรู้ก็คือการปฏิบัติงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมครับการเรียนรู้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับวัสดุนะครับการตัดอลูมิเนียมการเจาะอลูมิเนียมนะครับการประกอบนะครับแล้วก็การออกแบบการอ่านแบบนะครับการเขียนแบบทุกอย่างครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมครับที่จะต้องเรียนรู้ในรายวิชานี้ครับ อ่านะครับส่วนจุดประสงค์นะครับที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมนะครับก็คือเข้าใจการอ่านแบบกับเกี่ยวกับการประกอบผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมนะครับแล้วก็ให้เรามีทักษะนะครับในการประกอบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีกิจนิสัยในการปฏิบัติงานนะครับสามารถประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้ครับ อ่านะครับส่วนสมรรถนะของรายวิชาผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมนะครับเราจะได้รู้แน่นอนครับแล้วก็มีสมรรถนะอะไรบ้างก็คือเกี่ยวกับนะครับการออกแบบนะครับงานผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมหรือกระจกนะครับการปฏิบัติงานนะครับการใช้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับงานอลูมิเนียมครับแล้วก็มีการประยุกต์ใช้การติดตั้งนะครับผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมนะครับหรือกระจกครับ นะครับส่วนในการเรียนนะครับรายรายวิชาผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดอยู่หลายหลายหน่วยการเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการผนังห้องนะครับการติดตั้งกระจกนะครับแต่สิ่งที่ผมจะนำพาเข้าสู่อาชีพนะครับในการทำในวันนี้นะครับก็คือการเข้าสู่การทำมุ้งลวดนะครับการเข้ามุ้งลวดในลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบมุ้งลวด นะครับหนึ่งสว่านครับ สอง ตัวรีดมุ้งลวดครับ สามฉากครับ สี่ตัวยิงรีเวทครับ ห้า ลูกรีเวทครับ หกค้อนยางครับ เจ็ดค้อนเหล็กครับ แปดตะไบครับ เก้ากรรไกรตัดโลหะครับ สิบ แว่นนิรภัยครับ สิบเอ็ดตลับเมตรครับ สองไม้ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมุ้งลวดครับหนึ่งครับขอบประตูหน้าต่างครับที่ใช้ในการทำมุ้งลวด สองครับยางอัดครับ สามมุมครับ สี่มุ้งลวดครับ
นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการวัดวงกบหน้าต่างของเรานะครับตัวนี้เป็นวงกบหน้าต่างสาธิตนะครับสำหรับผู้ที่ดูอยู่นะครับและจะนำไปปฏิบัตินะครับสามารถวัดจากวงกบของตัวเองที่อยู่ในบ้านเราหรือที่ต้องการทำงานได้เลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะวัดจากความสูงก่อนนะครับโดยการวัดจากวงกบด้านในนะครับจากบนลงมาล่างนะครับความสูงนะครับ ว่าเราได้ความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ทำการจดโน้ตไว้หรือจำไว้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการวัดนะครับในลักษณะในแนวแนวกว้างนะครับ วัดจากวงกบด้านในเหมือนกันนะครับมาหาสู่วงกบอีกด้านในหนึ่งนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ แล้วเราก็จำไว้นะครับว่าขนาดของ วงกบหน้ากรอบหน้าต่างของเราเนี่ยนะครับขนาดเท่าไหร่ครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ขนาดของวงกบเราแล้วนะครับเราก็จะนำอลูมิเนียมนะครับของหน้าต่างนะครับมาทำการร่างแบบนะครับ โดยการที่เราใช้ตลับเมตรนะครับวัดนะครับ ได้ตามขนาดของวงกบนะครับและทำการ mark นะครับโดยการใช้ดินสอหรือเหล็กขีดหรือปากกาก็ได้นะครับ mark จุดนะครับ ตามที่ขนาด ของวงกบที่เราได้มานะครับ mark จุดนะครับโดยที่การ mark จุดนะครับเราจะเผื่อขนาดลดลงนะครับเผื่อขนาดลดลงเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า มิลนะครับเพื่อวงกบขอบหน้าต่างนะครับกับบานอลูมิเนียมเนี่ยนะครับจะได้เข้ากันได้พอดีนะครับและก็สะดวกครับ
ต่อไปครับมาดูขั้นตอนการตัดครับหลังจากที่เราร่างแบบไว้แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับวางชิ้นวาง เส้นขอบหน้าต่างนะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับให้ได้ตำแหน่งแล้วเราก็เปิดเครื่อง นะครับเราต้องตัดให้ปีกนะครับอยู่ด้านนอกนะครับแล้วมุมนะครับเข้ามุมสี่สิบห้านะครับพอเราจะตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งแถบจากจุดที่เราวัดไว้นะครับเราก็ นำชิ้นงานคว่ำลงครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องครับ นะครับแล้วก็ปิดเครื่องครับ ชิ้นงานที่เราตัดนะครับจะต้องเป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นตาม เป็นเข้ามุมสี่สิบห้าครับ หลังจากที่เราตัดชิ้นงานเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาประกอบชิ้นงานกันครับโดยการนำมุมมาใส่นะครับ นะครับประกอบใส่มุมนะครับให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็ต้องนำฉากมาวัดนะครับจับดูให้มันได้ฉากนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ครับเมื่อเราจับฉากเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเริ่มมาเจาะตรงมุมนะครับที่เราได้ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ครับการเจาะมุมครับต้องเจาะทีละตัวนะครับเราจะไม่เจาะไปทีเดียวสองตัวนะครับเพราะว่ามันจะแน่นนะครับแล้วมันจะบังคับบิดไม่ได้นะครับจะทำให้ชิ้นงานบิดเบี้ยวด้วยนะครับ วิธีการยิงรีเวทนะครับก็นำลูกรีเวทมานะครับแล้วเอาด้านแหลมนะครับใส่ใส่เข้าไปในเครื่องตัวยิงนะครับแล้วเราก็บีบเข้าไปนะครับกดเข้าไป นะครับ ถ้ากดไม่เข้านะครับเราต้องขวานเพิ่มนิดนึงนะครับอย่าขวานให้ใหญ่เกินไปนะครับ เมื่อลงไปแล้วนะครับเราก็บีบนะครับ นะครับ หลังจากที่เรายิงรีเวทเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำมุ้งลวดนะครับมาขึงนะครับใส่นะครับ มุ้งลวดนี้นะครับเราตัดได้เพื่อขนาดมาแล้วนะครับ นะครับขั้นตอนแรกก็คือต้องกรีดนะครับ รีดเข้าไปในร่องก่อนนะครับ และนำยางมาวางนะครับวิธีการใส่ยางนะครับก็ต้องดูด้วยว่ายางใส่ด้านไหนนะครับมันมีด้านขาวด้านดำนะครับนำด้านดำลงไปข้างล่างนะครับ แล้วกดไว้นะครับกด ยังไม่ต้องกดแน่นนะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็กรีดต่อครับ กดยางเข้าไปในร่องครับ เมื่อเราขึงมุ้งลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาตัดมุ้งลวดที่เลยออกไปนะครับ โดยการใช้คัตเตอร์กรีดครับ นะครับกรีดเข้าไปข้างๆยางครับ กรีดจนครบทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วจึงนำไปติดอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือบานพับนะครับกับมือจับนะครับ หลังจากที่เราตัดขอบลวดออกแล้วนะครับ เราก็ไปใส่อุปกรณ์เสริมก็คือมือจับนะครับ เพื่อนำไปใส่กับโค้งที่เราได้กรีดนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ